สวัสดีเพื่อนๆช่องหม่ำโมเดลที่น่ารักทุกคนนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยวันนี้ผมเอาโมเดลรถบรรทุกหมูมาให้ดูกันนะครับ เป็น ต้นแบบมาจากตัว Hino Victor ตัวใหม่นะครับ Victor ห้าร้อย อ่าเดี๋ยวจะไล่ของแต่งแต่ละอย่างเลยนะครับ ตัวหัวรถนะครับ ตัวล้อตัวคัสซีเนี่ย เป็นผลงานผลิตของหม่ำโมเดลเลยนะครับผมเป็นชิ้นงานพลาสติก นี่ครับ เป็นพลาสติก ซึ่งตัวหัวแล้วก็คัสซีเนี่ยกำลังจะมีขายเร็วๆนี้นะครับ ส่วน ตัวคอกหลังนะครับ คอกหมูตัวนี้เป็นงานพลาสติกชีตนะครับ ไม่ใช่พลาสวูดนะครับ เป็นพลาสติกชีตซึ่งเนื้อจะดีกว่าพลาสวูดแข็งแรงกว่านะครับ กระทะล้อก็เป็นพลาสติกอันนี้ผมทำสีนะครับ เดิมๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะซื้อไปจะเป็นล้อดำล้วนนะครับ แล้วก็ เอาไปทำสีได้นะ สติกเกอร์รอบคันเป็นลวดลายนะครับ ผลงานของ บอยโมเดลนะครับ ทุกคนรู้จักกันดี มาดูของแต่ง นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นงานพ่นสีทั้งคันเลยนะครับ สีสเปรย์สียี่ห้อที่ผมใช้เป็น Red Fox หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไป ตัวนี้จะเป็นถังน้ำนะครับ ขนาดจิ๋ว ผมมีขายเหมือนกันนะครับ ใบละห้าสิบเก้าบาท เป็นพลาสติก หูหิ้วขยับได้เหมือนของจริงนะครับ สีม่วงๆห้อยไว้ รถสิบล้อต้องมีนะครับ ไฟนี่ เปิดไม่ติดนะครับ เป็นทำหลอกไว้เฉยๆสนใจก็มีขายเหมือนกันนะครับ เป็น ไฟสีสวยเงางามนะครับ สั่งสีได้ กระดุมล้อนี่ก็ทำสีเอานะครับ ตะแกรงนะครับ เป็น ตะแกรงพลาสติกนะครับ มีขายตามร้านโฮมโปรทั่วไป เข็นเล่นได้นะ ตัวนี้คือลูกค้าเขาสั่งทำขอเป็นสีชมพูตัดดำแบบนี้มาเลยนะครับ ผมก็เลย จัดให้นะ ดูด้านหลังบ้างนะครับ ว่า มีแต่งอะไรไปบ้าง ขออนุญาตหมุนรถแป๊บหนึ่งนะครับ พื้นที่เล็กไปหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับที่แต่งให้ไปก็ จะมีมิชลินสองตัวนะครับ อันนี้หม่ำโมเดลก็มีขายนะครับ อของแต่งทั้งหมดที่อยู่ในรถในรถคันนี้มีขายทั้งหมดนะครับ นี่ก็ตัวตัวละสิบแปดบาทนะครับ ตัวมิชลิน นี่ครับสวยงาม สติกเกอร์สวยงามครับ ผลงานของช่างบอยโมเดลนะครับ ไฟท้ายนี่ก็มีขายนะครับ ขนาดประมาณดวงหนึ่งก็แปดคูณแปดมิลลิเมตรนะครับ สั่งสีได้นะครับ ผมทำสีเอานะ สีแดงกับสี ส้มตัวนี้นะครับ ไฟเลี้ยว เป็นการทำสีเดิมๆมันจะเป็นสีแววๆใสๆตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ใน Facebook โมเดลจัดหาและขาย ล้อก็มีขายนะครับ คาซีกับหัวรถเนี่ยกำลังจะมีขายเร็วๆนี้นะครับ รออีกนิดนึงกำลังปรับปรุงคุณภาพอยู่นะครับ ตัวชายล่างตัวกันกาดตัวนี้นะครับ ก็เป็นงานพลาสติกนะครับ ดูเผินๆนี่ก็จะเหมือนกับโลหะเลยจริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นการเอาพลาสติกแท่งกลมนะครับ ไปทำสี แล้วก็เอามาดัดงอนะครับ ด้านในนี่เป็นถังน้ำมันนะ อาจจะดูไม่ค่อยเห็นเป็นสีดำเป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับผม กระจกนี้ก็เป็นดำทึบเลยนะครับ สีจะเงางามสวยงามนะครับ ดำดำทึบๆ สปอยเลอร์นี่ดัดแปลงมาจากรถของเล่นนะครับ ซึ่งขนาดมันพอดีเลย พอดีกับตัว Hino Victor ของหม่ำโมเดลนะครับ มาดูด้านหน้าชัดๆนะ อ่า นี่ครับ หล่อไหมครับ ก็จะมีลวดนะครับ ตัวนี้สองเส้น หม่ำโมเดลก็มีขายแยกนะครับ อ่า จะสังเกตว่าตรงที่จับลวดนะครับ มีเหล็กด้วยเห็นไหมครับ ตัวนี้ ซึ่งมันก็จะสมจริงเลยนะครับ สองฝั่ง มีขายแยกนะครับ เดี๋ยวใครสนใจทักเฟซมา ผมยังไม่ได้ลงขาย เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของหม่ำโมเดลนะครับ เป็นแท่งเหล็กจับลวด จริงๆยาวกว่านี้นะครับ ผมตัดให้พอดีกับตัวรถนะครับ ซึ่งเพื่อนๆถ้าซื้อไปก็เอาไปตัดได้ตามชอบเลย กระจกนาซานะครับ สองฝั่ง อันนี้ก็ทำสีเงินๆนะครับ อ่า เร็วๆนี้นะครับ หม่ำโมเดลจะมีชุดกระจกนาซาขายนะครับ แบบถูกๆ ก็คู่นึงก็ประมาณ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เอาไปทำสีเอาไปติดได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามานั่งตัดนะครับ ผมทำแบบสำเร็จรูปให้ ตัวไฟด้านหน้านะครับ เป็นไฟเลียนแบบไฟปาตาเน่นะครับ คือถ้าดูผ่านกล้องเนี่ย สีมันอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่าสีมันไม่ค่อยสวยเหมือนของจริง เพราะว่าตอนนี้ผมดูของจริงอยู่ ผมว่ามัน มันจะสดกว่าในกล้องครับ ในกล้องมันจะทึบๆมืดๆไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าดูแบบนี้ก็เป็นขายดีอยู่ครับ ไฟชุดนี้นะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมทักเข้ามานะครับ ตัวไฟตัวนี้นะครับ ตัววัดจากขอบดำนะครับ มองเห็นไหมครับ มันจะมีขอบดำอยู่ อ่า แปดมิลลิเมตรนะครับ ชุดล่างก็เช่นกันนะครับผมวัดจากขอบ แปดมิลลิเมตรนะครับ แปดคูณแปด เส้นผ่าศูนย์กลางให้ดูใกล้ๆนะครับ ความสมจริงของไฟสปอตไลท์ของหม่ำโมเดลนะครับ เห็นเห็นไหมครับว่ามันจะมีความ ด้านหลังครับ มันจะมีความโค้ง เหมือนไฟจริงๆนะครับ คือเราพยายามทำให้เหมือนจริงที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ด้านหลังมันจะแบนนะครับ ซึ่งถ้าซื้อไปก็เอาไป ติดตั้งได้ง่ายนะครับ ทำพลาสติกเป็น แผ่นยาวๆนะครับ ตัดสวยงาม แล้วก็ ตัวลวดนะครับ ผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น ขาจับลวด รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ยังไม่ได้ลงขายเลย ผมเพิ่งคิดค้นได้เลยนะครับ มองเห็นไหมครับ ความสมจริงนะครับ ตรงโคนตรงนี้นะครับ มันจะ เป็นคล้ายๆของจริงครับ เป็นคล้ายๆสปริงนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นชั้นๆๆอยู่ ในกล้องมันจะเห็นไม่ชัด นะครับ ก็เอาไปเสียบลวดลงมาได้เลยครับ ก็ใช้วิธีการติดกาวร้อนช่วย ส่วนฐานยึดตัวนี้ครับ ผมใช้น็อต เห็นไหมครับ น็อตจิ๋ว น็อตจิ๋วที่หม่ำโมเดลก็มีขายนะครับ ยังไม่ตั้งราคาเลยนะครับ ก็คิดไว้ว่าเสาทั้งชุดนี้นะครับ นี่เลยทั้งเส้นบวกฐานนะครับ คู่หนึ่งเนี่ยยังไม่ตั้งราคาแต่คิดไว้ว่าน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ประมาณนั้น เพราะว่ามันเป็นงานฝีมือนะครับ ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ กับงานชิ้นล่าสุดของหม่ำโมเดล ก็เป็นสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ อ่าลืมดูให้ดูแตรนะครับ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งของแต่งของหม่ำโมเดลนะครับ เป็นแตรแต่ง ตัวนี้เป็นแตรเดี่ยวนะครับ อ่าครับ สีแดง ปากสีแดงครับ อ่า ดูไกลๆก็ จะได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ สมจริงอยู่นะครับ เห็นไหมครับ การเล่นรถโมเดลอย่าไปซีเรียสมากครับว่าต้องเหมือนขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย มัน เป็นไปไม่ได้นะครับ มันได้แค่ใกล้เคียง เราเสพ สิ่งที่เรามีนะครับ แต่อนาคตเราจะพัฒนาให้เหมือนที่สุดอยู่แล้วละครับ ลืมให้ดูว่าตรงนี้มี ยางบังโคลนบังฝุ่นนะครับ ก็โมเดล ของหม่ำโมเดลมีขายแผ่นละหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ แผ่นใหญ่มาก สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตร ใช้ได้เป็นสิบคันนะครับ อันนี้เป็นคอกปิดตายนะครับ ไม่ได้ทำระบบเปิดปิด เพราะว่าเน้นเอาไปตั้งโชว์เฉยๆ เกือบลืมให้ดูท่อนะ นี่ก็เป็น สินค้าของหม่ำโมเดลเช่นกันนะครับ เห็นท่อไหมครับ เป็นปากเงาๆนะครับ ขออนุญาตปรับกล้อง ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ กำลังจะส่งมอบนะครับ คันนี้เหลือติดชื่อเจ้าของนะครับ รถขนหมูนะครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของรถที่ อนุญาตให้เรานำรูปมาเผยแพร่นะครับนำวิดีโอมาเผยแพร่ได้ ผมจะให้ดูตัวปลายท่อนะครับ มองเห็นไหม มันจะมีความเงานะครับ มันเป็น โครเมียมชุบอย่างดีครับ แววๆเลยนะครับผม ท่อนี้นะ ขายไม่แพงครับ ชุดหนึ่งก็ห้าเส้น ใน Lazada ใน Shoppee มีขายนะครับ ท่อแต่ง ก็ใช้พลาสวูดนะครับ ยึดให้มันเรียงแถวอยู่ด้วยกันนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับด้านใน ถังน้ำเป็นไงครับ น่ารักไหมครับ ถ้ามองลึกเข้าไปครับจะมีท่อสีเงินเงินนั่นก็ผมทำเลียนแบบ ท่อรถนะครับ ยิงตรงไปที่เครื่อง เข็นเล่นได้ครับ แต่ตั้งโชว์ไว้จะดีกว่าครับ เพราะเดี๋ยวมันจะหักไปกระแทกอะไรได้นะครับ ประมาณนี้นะครับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ แล้วก็รอดูว่า รอบหน้าเราจะมีรถอะไรมาโชว์นะครับผม ก็เร็วๆนี้นะครับ รถ Hino Victor ทรงกระบะสามมิตรของหม่ำโมเดล จะออกขายแน่นอนแล้วนะครับ ใครที่รออยู่ก็อดใจอีกนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมหมุนกล้องรอบคันให้ดูนะครับ เป็นการล่ำลาในคืนนี้นะครับผม นี่เลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ยอด Subscribe ก็ประมาณ สามพัน เกือบ สามพัน แล้ว ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ผมไม่เคยใช้เงินโปรโมทเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามแล้วก็ ช่วยกันอุดหนุนสินค้านะครับ เราสัญญาว่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับ นี่ครับให้ดูรอบคันนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีลงรูปไว้ด้วยนะ ก็เข้าไปดูได้กดไลค์กดแชร์กันได้ครับ ผมไม่ห่วงรูปนะครับ ใครจะไปโพสต์เอาไปอะไรก็เชิญได้เลยครับ จากกันไปกับหน้าหล่อๆนะครับ สำหรับวันนี้หม่ำโมเดลสวัสดีครับ ฝันดีครับผม